สถิติและข้อมูล คือ การสำมะโนประชากรเป็นการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับประชากรทุกคนในครัวเรือนตามที่อยู่จริง ณ วันที่สำรวจ โดยมีขั้นตอนการดำเนินการทางสถิติค่ะ
หนึ่งจุดหนึ่ง ตัวอย่างของกรณีหรือปัญหาที่ต้องใช้สถิตินะคะ เป็นศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลออกมาเป็นข่าวสาร และกระบวนการทางสถิติที่ช่วยในการสรุปผล ซึ่งช่วยให้มนุษย์ได้เห็นผลในการตัดสินใจ และยังมีประโยชน์ เช่น ด้านการศึกษา ด้านวิทยาศาสตร์ ด้านการแพทย์ ด้านการเมืองการปกครอง ดังตัวอย่าง ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ การสำรวจความคิดเห็นหรือโพล การสำรวจความคิดเห็นเป็นสิ่งที่ทำเพื่อแสดงความคิดเห็นของประชาชนต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งในช่วงเวลาหนึ่ง เช่น การสำรวจความคิดเห็นเรื่องนักเรียนม.ปลายมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการคัดเลือกเข้ามหาลัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตัวอย่างที่สอง การจัดการความเสี่ยง การจัดการความเสี่ยงเป็นกระบวนการที่ใช้ในการระบุความเสี่ยง การวิเคราะห์ความเสี่ยง และกำหนดแนวทางการควบคุม เพื่อป้องกันหรือลดความเสี่ยง ปัจจัยเสี่ยง และควบคุมความเสี่ยงนั้นอย่างไร เช่น ความเสี่ยงด้านเครดิตค่ะ ค่ะ สำหรับตัวอย่างที่สามนะคะ การเปรียบเทียบประสิทธิผลของยารักษาโรค ยารักษาโรคเป็นปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิตของมนุษย์ การเปรียบเทียบประสิทธิผลระหว่างยาตัวใหม่กับยาตัวเดิม ซึ่งการทดสอบประสิทธิผลของยาตัวนี้จะต้องได้ยาตัวใหม่ที่ให้ประสิทธิผลที่ดีกว่ายาตัวเดิมหรือไม่ อาศัยความรู้ทางสถิติและเรื่องของการวางแผน เช่น การเปรียบเทียบผลของการรักษาโรคความดันสูง สองตัว
หนึ่งจุดสอง ความหมายของสถิติ สถิติเป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยการรวบรวมข้อมูล การจัดการข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล การแปลความหมายผลลัพธ์หรือการแปลผล และการนำเสนอข้อมูลด้วยวิธีเชิงสถิติ สถิติแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง สถิติเชิงพรรณนา วิธีการสถิติที่สรุปสาระสำคัญของข้อมูลชุดหนึ่ง เพื่ออธิบายลักษณะหรือสภาพของข้อมูลชุดนั้น อาจจะสรุปเป็นตัวเลขสถิติที่คำนวณมาจากข้อมูลชุดนั้น เช่น ค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐาน ฐานนิยม ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน หรือการนำเสนอผลสรุปด้วยตาราง แผนภูมิ แผนภาพ และกราฟ เช่น แผนภูมิรูปวงกลม แผนภูมิแท่งค่ะ สอง สถิติเชิงอนุมาน กระบวนการทางสถิติที่ว่าด้วยการวิเคราะห์ข้อมูลที่เก็บรวบรวมได้จากตัวอย่าง แล้วนำข้อสรุปที่ได้ไปอ้างอิงถึงลักษณะของประชากรทั้งหมดค่ะ ต่อมาค่ะ การดำเนินการทางสถิติ เริ่มจากการเก็บรวบรวมข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล และการนำเสนอข้อมูลค่ะ
ในปัจจุบันนะคะ การตัดสินใจในด้านต่างๆ จำเป็นต้องใช้ข้อมูลเพื่อช่วยในการตัดสินใจ ซึ่งบางคนอาจใช้ประสบการณ์ของตนเองหรือผู้ที่เกี่ยวข้อง บางคนอาจตัดสินใจโดยใช้ข้อมูลหรือข่าวสารที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ความเชื่อสามัญสำนึก หรือข้อมูลข่าวสารที่แต่ละคนมีอยู่ว่าถูกต้องและเหมาะสมกับลักษณะของปัญหาที่ผู้นั้นต้องตัดสินใจมากเพียงใด ตัวอย่างในการตัดสินใจเลือกนะคะ การเลือกอาชีพ การตัดสินใจว่าควรจะเลือกเรียนต่อคณะหรือสาขาใดที่เรียนจบแล้วมีงานรองรับ เช่น อยากเรียนวิศวะ ดังนั้นเมื่อจบไปแล้วจะต้องทำงานเกี่ยวกับวิศวะ การเลือกสินค้า การตัดสินใจว่าควรจะเลือกสินค้าใดโดยพิจารณาจากราคาและคุณภาพ
หนึ่งจุดสี่ ข้อมูลและการเก็บรวบรวมข้อมูล ข้อมูลหมายถึง ข้อความจริงเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อาจเป็นได้ทั้งข้อความและตัวเลขที่ประมวลผลได้ ตัวอย่างของข้อมูล ใน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คนไทยซื้อหนังสือเป็นรูปเล่มน้อยลงเมื่อเทียบกับ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ การจำแนกประเภทของข้อมูลตามวิธีเก็บรวบรวมข้อมูล ข้อมูลปฐมภูมิ เป็นข้อมูลที่ได้จากแหล่งกำเนิดข้อมูลโดยตรง ซึ่งรวบรวมได้มาโดยการสัมภาษณ์ การนับ การวัด หรือการสังเกต การเก็บรวบรวมข้อมูลประเภทนี้ทำได้สองวิธี หนึ่ง การสำมะโน คือการเก็บรวบรวมข้อมูลจากทุกๆ หน่วยของประชากรที่สนใจ และระยะเวลาที่กำหนด ทำให้ได้ข้อมูลระดับพื้นที่ย่อย เช่น หมู่บ้าน ตำบล อำเภอ ซึ่งข้อมูลที่ได้เป็นข้อมูลค่าจริงค่ะ สองวิธี หนึ่ง การสำมะโน คือการเก็บรวบรวมข้อมูลจากทุกๆ หน่วยของประชากรที่สนใจ และระยะเวลาที่กำหนด ทำให้ได้ข้อมูลระดับพื้นที่ย่อย เช่น หมู่บ้าน ตำบล อำเภอ ซึ่งข้อมูลที่ได้เป็นข้อมูลค่าจริงค่ะ สอง การสำรวจจากกลุ่มตัวอย่าง คือการเก็บรวบรวมข้อมูลจากบางหน่วยของประชากรที่เลือกมาเป็นกลุ่มตัวอย่าง เช่น จังหวัด ภาค เขตการปกครอง และรวมทั่วประเทศ ซึ่งข้อมูลที่ได้เป็นข้อมูลค่าโดยประมาณ ข้อมูลทุติยภูมิ เป็นข้อมูลที่ไม่ได้เก็บรวบรวมเอง แต่มีหน่วยงานอื่น ๆ เก็บรวบรวมไว้แล้ว เช่น รายงานต่าง ๆ ของหน่วยงานรัฐบาล หรือหน่วยงานเอกชน การจำแนกประเภทของข้อมูลตามลักษณะของข้อมูลนะคะ ข้อมูลเชิงปริมาณ เป็นข้อมูลที่บอกขนาดหรือปริมาณ ซึ่งวัดออกมาเป็นจำนวนที่สามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้ ข้อมูลเชิงปริมาณแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง ข้อมูลชนิดไม่ต่อเนื่อง เป็นข้อมูลที่ได้จากการนับ ซึ่งข้อมูลจะมีลักษณะเป็นจำนวนเต็ม เช่น จำนวนนักเรียน จำนวนสินค้า สอง ข้อมูลชนิดต่อเนื่อง เป็นข้อมูลที่ได้จากการวัด ซึ่งข้อมูลที่มีค่าได้ทุกค่าในช่วงที่กำหนด เช่น รายได้ น้ำหนัก ส่วนสูง ข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะ เป็นข้อมูลที่บอกคุณภาพ ลักษณะ และศักยภาพ อาจไม่ใช่ตัวเลขหรือเป็นตัวเลขก็ได้ เช่น รหัสสินค้า เพศ เบอร์โทรศัพท์
วิธีเก็บรวบรวมข้อมูล แบ่งออกเป็น สอง ประเภทดังนี้ วิธีเก็บรวบรวมข้อมูลทุติยภูมิ มาจากแหล่งที่เก็บรวบรวมข้อมูลไว้แล้ว ซึ่งจะอยู่ในรูปรายงานบทความหรือเอกสารต่างๆ วิธีเก็บรวบรวมข้อมูลปฐมภูมิ ทำได้โดยการสำมะโนหรือการสำรวจ เช่น การสัมภาษณ์จากผู้ให้คำตอบโดยตรง ปัญหาในการใช้ข้อมูล ปัญหาในการใช้ข้อมูลทุติยภูมิ ข้อมูลบางรายการขาดหายไป ไม่มีความทันสมัย ปัญหาในการใช้ข้อมูลปฐมภูมิ ไม่ทราบวิธีการเลือกใช้ตัวอย่างหรือการวางแผนการทดลองที่เหมาะสม ไม่ทราบวิธีการประเมินความถูกต้องของข้อมูลที่เก็บรวบรวมมาได้